เข้าใหม่มาอีกแล้วครับกับไมล์แปดหมื่นนะครับ Altis หนึ่งจุดหก รุ่น G ปี สองพันสิบแปด คันนี้ประวัติเช็คศูนย์ล่าสุดนะครับเมื่อ เจ็ดหมื่นสี่พัน กิโลเมตรที่แล้วนะครับผม ล้อแม็กได้เดิมโรงงานนะครับผมเหลี่ยมสันด้านข้างคมๆสวยๆนะครับการันตีรถไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อนะครับเดี๋ยวเข้ามาดูรายละเอียดภายในนะภายในรถยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับเนี่ยครับประวัติการเข้าศูนย์นะครับให้เช็คครั้งต่อไปนะครับ แปดหมื่นสี่พัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผม ตอนนี้รถวิ่งไปได้เพียง แปดหมื่น เท่านั้นนะครับผมเบาะหนังสีครีมสภาพตึงๆแน่นๆกันเลยนะครับคันนี้ฟรีดาวน์ได้นะครับผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ เจ็ดพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นนะครับราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับผมเช็คให้ ดูทุกจุดทุกซอกทุกมุมเลยนะครับผมคันนี้ติดเซ็นเซอร์ด้านท้ายมาให้แล้วนะครับไม่ต้องติดตั้งเพิ่มนะครับผมราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อใครสนใจอัลติสคันนี้คลิปนี้ดูให้จบนะครับ สวัสดีครับผมบอยเพชรยนต์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอยอัลติสมือสองนะครับเป็นช่องที่จะรวบรวมรถยนต์ Toyota Altis นะครับที่บริษัทเพชรยนต์นะครับคัดสวยเกรด เอ มาให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราอยู่กับตัว Altis หนึ่งจุดหก รุ่น G นะครับปี สองพันสิบแปด นะฮะเข้าใหม่ทะเบียนโคตรสวยเลยสามเก้าเก้านะครับคันนี้ไมล์น้อยต่างหาก นะฮะคันนี้เลขไมล์เพียง แปดหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะแล้วก็เช็คศูนย์ครั้งล่าสุดนะครับเมื่อตอน เจ็ดหมื่นห้าพัน กิโลเมตรนะครับเพิ่งเช็คศูนย์มาเมื่อไม่นานนี้เองนะครับเป็นรถหน่วยงานที่หมดสัญญาเช่ามานะครับมีประวัติการเข้าศูนย์ นะฮะสำหรับคันนี้นะครับราคาอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับฟรีดาวน์ได้ผ่อนเริ่มต้นนะครับเพียงเดือนละ เจ็ดพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นนะครับใครที่กำลังมองหาอัลติสไมล์น้อยๆนะครับผมแนะนำคันนี้เลยนะครับผมก่อนไปรับชมรายละเอียดตัวรถฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปรถคันต่อๆไปที่ผมจะพามาอัปเดตกันเรื่อยๆนะครับ มารับชมกันที่ด้านหน้ากันก่อนนะครับ สำหรับตัว Altis ปี สองพันสิบแปด โฉมด้านหน้านะครับกระจังหน้าจะเป็นแบบโครเมียมแบบนี้นะ นะครับเป็นโครเมียมทรงสปอร์ตสองชั้นนะฮะสวยๆเลยนะฮะรถคันนี้เข้าใหม่ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ปรับสภาพสังเกตที่ป้ายทะเบียนนะครับยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นเพชรยนต์นะครับเข้าใหม่แต่ว่าสภาพโคตรสวยเลยนะ ไฟหน้านะครับเป็นไฟ Multi Reflector ซึ่งมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light แล้วก็ไฟเลี้ยวที่ Built-in นะครับมาในโคมเดียวกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูที่ผิวพรรณด้านหน้าก่อนนะฮะ สวยๆเลยรถยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับ สังเกตที่ป้ายทะเบียนนะครับยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นเพชรยนต์นะครับการันตีนะรถไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อไม่มีจมน้ำหรือว่าเล่มชำรุดสูญหายนะครับสามารถโอนได้จริงนะครับ ผิวพรรณฝากระโปรงคมๆสวยๆนะครับริ้วรอยนี่แทบไม่มีแล้ว เดี๋ยววันนี้นะครับรอคิวนำไปปรับสภาพกันอีกทีหนึ่งนะฮะคันนี้เลขไมล์เพียง แปดหมื่น นะครับผมผ่อน เจ็ดพันสี่ร้อย กว่าบาทเท่านั้นนะครับสวยๆเลยนะครับปี สองพันสิบแปด สีบรอนซ์เงินสีนี้ดูแลรักษาง่ายด้วยนะครับ ล้อแม็กนะครับได้เป็นล้อเดิมโรงงานนะครับขอบ สิบหก นะครับเป็นแม็กอัลลอย รัดด้วยตัวยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับยางก็ถือว่าไม่ลึกจนเกินอ่าไม่เก่าจนเกินไปก็ดอกดอกยางยังเหลือๆนะฮะ ส่วนตัวรหัสเครื่องยนต์นะครับของเขาเป็น Dual วี วี ที ไอ นะครับอึดถึกทนแล้วก็ประหยัดน้ำมันอยู่แล้วนะครับ ดูที่ผิวพรรณด้านข้างเหลี่ยมสันคมๆสวยๆเลยนะครับนี่ โป่งซุ้มล้อเนี่ยคมๆนะครับไม่มีรอยลักยิ้มนะฮะคันนี้สวยมากนะครับรถยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับมาถ่ายสภาพดิบให้ดูกันก่อนเลยนะครับ กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับมาพร้อมไฟเลี้ยวปรับพับไฟฟ้าได้ด้วยนะครับแล้วก็ปรับเป็นแบบพับไฟฟ้าเป็นแบบออโต้นะครับเวลาที่เราล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถนะครับตัวกระจกก็จะกางออกนะครับแล้วก็พับเข้าแบบอัตโนมัติด้วยนะครับผม ส่วนมือจับนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถตรงนี้จะมีขีดโครเมียมเข้ามาเล็กๆน้อยๆนะครับให้ดูสวยงามมากขึ้นนะฮะ ส่วนกระจกรอบคันเป็นเดิมแท้โตโยต้าหมดนะครับคันนี้ผมเช็คแล้วนะครับกระจกเดิมแท้โตโยต้ารอบคันแล้วก็ติดฟิล์มมาให้แล้วพร้อมใช้งาน เข้ามาดูรายละเอียดภายในกันนะครับ นี่ครับภายในโคตรสวยเลยนะคันนี้ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับ เบาะหนังสีเบจสภาพตึงๆแน่นๆเลยไม่มีฉีกไม่มีขาดตะเข็บเดินด้ายต่างๆอยู่ครบถ้วนนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ หมวกพวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันปรับเครื่องเสียงที่ซ้ายมือพวงมาลัยนะครับผมแล้วก็ส่วนขวามือมี push start นะฮะนี่ครับประวัติการเช็คศูนย์นะเพิ่งเช็คศูนย์ประมาณ เจ็ดหมื่นสี่พัน กว่าโลนะครับผม อันนี้คือระยะที่ต้องเช็คศูนย์ในครั้งต่อไป แปดหมื่นสี่พัน นะครับรถคันนี้ตอนนี้ แปดหมื่น โลนะครับเดี๋ยวขออนุญาต เข้าไปนะครับให้ดูตัวเลขนะครับผม นะครับเดี๋ยวกดให้ดูตัวเลขตอนนี้รถวิ่งไปได้อยู่ที่ แปดหมื่นหนึ่งร้อย โลนะครับณวันที่ผมถ่ายตอนนี้นะครับรถใช้งานน้อยนะครับคันนี้ใครสนใจต้องรีบต่อเข้ามานะครับเพราะว่ารถไมล์น้อยอยู่ไม่นาน นะเครื่องเสียงเดิมนะครับมีช่องตรงนี้ เอาไว้ต่อ เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ยู เอส บี ตรงนี้ได้นะครับ Air Analog นะครับใช้งาน ง่ายๆไม่จุกจิกนะครับแล้วก็ด้านล่างมี Power Outlet สิบสองโวลต์ หนึ่งจุดนะครับไว้ติดกล้องก็ได้นะครับผมหรือว่าติดในส่วนของตัวที่ชาร์จแบตเพิ่มก็ได้นะครับมีที่วางของเล็กๆน้อยๆตรงนี้ให้นะครับแป้นเกียร์ตรงนี้ยังไม่ได้แกะออกเลยครับตัวพลาสติกนะครับ ใหม่มากๆนะครับเป็นเกียร์ ซี วี ที เจ็ด สปีดนะครับ สวยๆนะครับที่วางแก้วมีสองใบ คอนโซลด้านหน้านะครับเป็นสีครีมตัดกับสีดำนะครับสวยมากนะครับ แผงแดชบอร์ดด้านบนสังเกตสีไม่มีซีดไม่มีจางนะครับเพราะว่ารถคันนี้ดูแลรักษาได้ดีนะครับไม่ได้ค่อยไม่ค่อยได้จอดตากแดดนะครับ นะ ส่วนโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะครับซอกหรือประตูหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับ นะครับเดี๋ยวผมพาเช็คพาเช็คพาชมทุกจุดนะครับ พาชมสามร้อยหกสิบองศานะครับเหมือนเข้ามาดูรถตัวจริงที่เพชรยนต์กันเลยนะครับ เช็คกันที่ประตูก่อนเลยนะครับประตูฝั่งนี้ได้เดิมเม็ดอาร์ตอยู่ครบ นะฮะมีวัสดุบุนุ่มตรงนี้ไว้ด้วยนะครับกระจกเป็นแบบไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับมาเช็คในส่วนของหัวน็อตตรงประตูฝั่งนี้ไม่มีรอยแกะนะครับ จุดแปะสติกเกอร์แนบสนิทเรียบเนียนนะครับไม่มีรอยไร้สีทำสีมานะครับ สภาพสวยกริบเลยนะครับเดิมๆสวยๆไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อนะครับการันตีโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะครับแล้วก็ไมล์เพียง แปดหมื่น ฟรีดาวน์ได้ผ่อนเพียง เจ็ดพันสี่ร้อย บาทเท่านั้น นะฮะใครสนใจคันนี้ติดต่อหาผมให้ผมดูแลได้เลยนะครับ สำหรับตัวเบาะนะครับด้านหลังก็สภาพสมบูรณ์เช่นเดียวกันนะครับเป็นเบาะสีครีม สภาพตึงๆแน่นๆเลยนะครับ เบาะนี่คือยังไม่ได้ซักยังไม่ได้ทำความสะอาดใดๆนะเดี๋ยวเราจะไป ซักเบาะกันอีกทีนึงแล้วก็เอารถไปสปาเพราะว่ารถคันนี้เข้าใหม่ นะฮะมีช่องชาร์จ ยู เอส บี ตรงนี้สองจุดนะครับไว้ชาร์จพวกอุปกรณ์ gadget ได้นะครับหรือว่ามือถือนะครับ นะครับเช็คดูนะครับในส่วนของซอกหรือตรงนี้นะครับน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับ นะฮะรถไม่มีโดนชนหนักมาแน่นอนนะด้านข้างนะครับ เช็คแบบสามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับเช็คเหมือนกับตอนที่รับรถเข้ามาเลยนะครับ นะครับประตูเดิมนะครับฝั่งนี้ เช็คให้แล้วนะครับไม่มีโดนมาแน่นอนนะครับ ส่วนเรื่องความความปลอดภัยนะครับได้ดิสเบรกสี่ล้อแล้วก็แอร์แบ็กทั้งหมดเจ็ดใบด้วยนะครับ อันนี้ที่พิเศษเพิ่มมาหน่อยนะครับก็ในส่วนของเซ็นเซอร์ด้านท้ายนะครับ เจ้าของเดิมไปติดตั้งเพิ่มมานะครับเพราะว่าสเปคเดิมต้องบอกไว้ก่อนว่าเซ็นเซอร์จะไม่ได้มีให้นะครับ ส่วนสเปคเดิมของเขานะครับตัวไฟนะครับก็ยังเป็นไฟเดิมนะครับเป็นแบบ แอล อี ดี Light Guide นะครับเป็นเส้นสายขีดยาวๆนะครับโลโก้นะครับตัวหนังสือทุกตัวอักษรอยู่ครบ นะฮะด้านท้ายเดิมๆนะครับเนี่ยดูสภาพ นะครับริ้วรอยนี่ถ้าไม่มีนะครับอันนี้คือรถยังไม่ได้ปรับสภาพยังไม่ได้เก็บงานนะครับผมคือริ้วรอยนี่ถ้าไม่มีนะครับถือว่าเจ้าของเดิมขับได้ดีมากนะฮะ นะครับดูโคมไฟโคมเดิมนะครับเป็นแบบ แอล อี ดี Light Guide ไม่มีรอยแตกรอยร้าว ไฟเบรกดวงที่สามมีมาให้นะครับกระจกไล่ฝ้าด้านหลังนะครับก็มีให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาเตมาเปิดดูในส่วนด้านท้ายนะ ด้านท้ายนะครับท้ายเดิมนะครับที่เก็บสัมภาระนะครับถือว่า กว้างเลยนะครับกระเป๋าเดินทางผมว่าสัก สามถึงสี่ ใบก็เก็บได้สบาย นะฮะโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะครับ การันตีนะครับไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อนะครับเล่มชำรุดสูญหายนะครับหรือว่าจมน้ำน้ำท่วมนะครับหากซื้อไปแล้วนะครับตรวจพบเจอภายหลังนะครับบริษัทของเรายินดีรับซื้อคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ รถสวยเดิมๆเลยนะครับ โดยประสบการณ์นะครับมากกว่า ยี่สิบสาม ปีของทางบริษัทเพชรยนต์นะครับเปิดมา ยี่สิบสาม ปีนะครับในที่ของตนเองนะครับไม่ได้มีการเช่าที่นะครับเป็นที่ของตนเอง นะฮะนี่ดูเมนอาร์ตฝั่งนี้เรียงตัวครบสวยงามนะครับ ในส่วนของชุด ฉุกเฉินนะครับ อ่าคันนี้มีในส่วนของตัวถังดับเพลิงให้ด้วยนะครับผมถือว่าตัวนี้ดีมากๆนะครับส่วนถุงถุงมือเครื่องมือแม่แรงก็ มีมาให้ครบนะครับยางอะไหล่มีครบ นะฮะแล้วก็ด้านหลังซีลเดิมนะครับ เนี่ยไม่มีรอยสนงสนิมใดๆนะครับซีลต่างๆนะครับ ซ้ายและขวานะครับ สภาพเหมือนกัน เช็คดูทุกจุดนะครับ เช็คแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับเผื่อพี่ๆคนไหนที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วสนใจอยากได้อัลติสติดต่อทักหาผมได้เลยนะครับ ผมพาชมพาดูมีรถให้เลือกนะครับ มากกว่า ห้าสิบ คันนะครับ ตอนนี้อัลติสมีให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ คัน แต่ว่าคันนี้พิเศษหน่อยนะครับ ได้ไมล์น้อย แปดหมื่น นะครับ มีเซ็นเซอร์หลัง เซ็นเซอร์ถอยมาให้นะครับ ประวัติเข้าศูนย์ครบเลยนะฮะ สวยๆเลย ดูเหลี่ยมสารผิวพรรณฝั่งนี้คมๆสวยๆนะครับ แล้วก็เผื่อพี่ๆคนไหนที่อยู่แถวๆนี้นะครับกรุงเทพสะดวกเข้ามาดูรถตัวจริงมาทดลองขับได้เลยนะครับ นี่ดูประตู นะครับ ได้เดิมนะครับผม ไม่มีช้ำนะครับ รถสวยไม่มีช้ำนะครับ พี่ๆก็ใช้งานกันต่อได้ยาวๆเลยนะครับ อัลติสนี่ใช้นะครับ สิบ ปีได้เลยนะครับ ขอให้ถ่ายน้ำมันเครื่องตามรอบนะครับ ดูแลรักษาบำรุงนะครับ ตามรอบผมว่าใช้งานกันยาวๆเลยนะ นะครับเม็ดอาร์ตเรียงตัวแบบครบสวยงามนะครับ ประตูได้เดิม เนี่ยคือเช็ครายละเอียดนะครับ นะอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกรถคันนี้ได้นะครับ ให้ไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านได้เลยนะครับ เนี่ยประตูได้เดิมเม็ดอาร์ตอยู่ครบ เพจตัวรถนะครับ เป็นปีสิบแปดแท้นะครับน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับ นะครับ สภาพสวยๆเลยนะ เอาไปใช้งานกันได้เลยนะครับ ไมล์เพียง แปดหมื่น นะฮะ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับ มาดูห้องเครื่องกันต่อนะครับ เครื่องยนต์ของเขานะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดหก ลิตร ไม่เคยผ่านการติดก๊าซใดๆมานะครับ แล้วก็เป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะครับ ซึ่งขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องความอึดถึกทนแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะฮะ ดูแลรักษาง่ายไม่จุกจิกด้วยนะครับผม พวกประเก็นยางต่างๆ น็อตต่างๆนะครับ อยู่ในสภาพสมบูรณ์ไม่เคยแกะนะครับ ส่วนของเหลวต่างๆ เดี๋ยวก่อนปล่อยของเรานะครับ ดูแลบำรุงรักษาให้ก่อนนะครับผม นะครับ ภายในห้องเครื่องแห้งๆนะครับ มีแค่ค่าฝุ่นสกปรกเล็กๆน้อยๆ เดี๋ยวเราเอาไปสปาอีกทีนึงนะครับ เนื่องจากรถคันนี้เพิ่งเข้าใหม่ ยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับ นะครับ ดูที่เบ้าโช้คฝั่งนี้เม็ดอาร์ตนะครับ เรียงตัวรอบครบสวยงาม แล้วก็ น็อตคานด้านแก้มไม่มีแกะนะครับ ด้านในเช่นเดียวกันนะครับ ดูรายละเอียดตัวรถตามผมได้เลยนะ นะครับ ดูจุดน็อตต่างๆ ไม่เคยแกะ ตาปั๊มของทางโตโยต้านะครับ ที่ฝากระโปรงนะครับ อยู่ครบถ้วน ผ่านการความร้อนนะครับ ประเมินด้วยสายตานี่ก็ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นได้นะ สำหรับตัวเลเวลตัวรถอยู่ครบนะครับ สติกเกอร์มอกแล้วก็ ตัวจุดสติกเกอร์ข้อควรระวังนะครับ แนบสนิทเรียบเนียน ไม่มีรอยพ่นสีทำสีมานะครับ น็อตรายละเอียดฝั่งนี้ก็ไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับ เช็คดูทั้งสองฝั่งนะครับ ดูรถมือสองแล้วก็เช็คทั้งสองฝั่งว่ามีฝั่งไหนโดนมาหรือเปล่านะครับ นี่คือผมเช็คให้ดูเลยนะครับ เม็ดอาร์ตอยู่ครบ มาร์คสีแต้มสีอยู่ครบนะฮะ น็อตตรงด้านแก้มไม่มีแกะไม่มีขยับ แล้วก็ในจุดของตัวคานนะครับ คานด้านหน้าก็ ตรงๆสวยๆ ไม่บิดไม่เบี้ยวนะครับ รูกลมคมกริบนะครับ นะครับ พวกรูกลมนะครับ รถเวลาไปชนมาพวกนี้ก็ นะครับ ถ้าไปชนมาไปเป่ามาขึ้นรูปมันก็จะไม่เป็นแบบนี้นะครับ เนี่ย อันนี้คือสภาพเดิมของตัวรถเลยนะครับ ใครสนใจคันนี้ก็รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ กับตัว Altis หนึ่งจุดหก รุ่น G นะครับ ปี สองพันสิบแปด กับเลขไมล์การใช้งานเพียง แปดหมื่น นะครับ เป็นรถเช่าหมดสัญญานะครับ มีประวัติการเข้าศูนย์ทุกระยะนะครับ เพิ่งเข้าศูนย์มาเมื่อ เจ็ดหมื่น กว่าโลที่แล้วนะครับผม ราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ได้ผ่อนเริ่มต้นเพียง เจ็ดพันสี่ร้อย บาทเท่านั้น สนใจคันนี้ติดต่อมาได้เลยครับ ส่วนวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ